ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนะฮะที่ผมอัพข้อมูลลงแฟนเพจ Facebook ในเรื่องราวของไกโฟน่ายาฆ่าหญ้าชีวภาพนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ2วันวันนี้เข้าสู่วันที่3นะฮะ แต่เมื่อวาน 2-3 วันก่อนนะฮะฝนตกอย่างหนักเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ผมจะพาไปดูประสิทธิภาพในการทำงานของไกโฟน่านะครับยาฆ่าหญ้าคุณภาพ ที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะครับเราไปดูกันเลยนะฮะ พร้อมหรือยังครับ โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะหลายๆท่านที่สงสัยว่ายาฆ่าหญ้าไกโฟน่า ประสิทธิภาพในการทำงานนะฮะ ประสิทธิภาพบอกได้เลยนะครับว่า 100% แน่นอนนะครับฆ่าหญ้าได้ทุกชนิดนะครับ ฝั่งนี้ผมไม่ได้ฉีดนะครับเขียวขจีโอ้โหกลางทุ่งนาบรรยากาศ วันนี้วันที่28นะฮะวัน28มิถุนายน2560นะครับ พร้อมแล้วนะฮะมาดูกันเลยครับว่าคุณภาพประสิทธิภาพโอ้ต่างกับวันนั้นเลยนะฮะ วันนั้นยังเขียวเขียวแบบ เขียวทนเนี่ย <laughs> แต่วันนี้มาดูครับ ซึ่งวันนั้นผมฉีดไม่เสร็จนะครับฉีดได้นิดเดียวนะฮะประมาณสัก2ถังนี่แหละฮะถ้าจำไม่ผิด 2-3 ถัง แต่คุณภาพนะครับมาดูกันว่า ยาฆ่าหญ้าไกโฟน่า ฝาสีเขียวใช้สลับฆ่าหญ้าทั่วไปนะครับ ฆ่าหญ้าทั่วไป ที่ผมบอกว่าหญ้าคานะครับ เป็นหญ้าที่ตายยากมากเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันว่าเป็นยังไง ตายไหมตายยัง <laughs> นี่ฮะ โอ้โห ดูครับ การฉีดซึ่งวันนั้นก็ฝนตกช่วงหัวค่ำนะครับประมาณสัก5 โมงเย็นนี่แหละ ฝนมันตกลงมา แต่ผมก็กลัวมันหญ้ามันไม่ตายแต่มาดู ผ่านไปแค่2 ชั่วโมงนะครับมากลับมาดูโอ้โหหญ้ามันเริ่มดูดซึมทางใบนะครับมันก็คือพืชมันสังเคราะห์แสงนะฮะ แต่มันซึมเข้าไปทางใบนะครับกินทางใบก็ เข้าท่าดีตายหมดเลยนะ ดูด้วยนะฮะ เริ่มตาย แต่วันนี้ว่าจะมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็โอเค สำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับก็ยังไงก็ inbox มาได้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยโดยตรงนะครับยาฆ่าหญ้าไกโฟน่า คุณภาพนะครับหลายเหลือหลาย <laughs> โอเคครับผม แฟนเพจ Facebook ครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วย วันนี้ผมมาทดลองด้วยตัวเองนะครับ ครับผมให้ดู คร่าวๆนะครับและที่สำคัญไม่เป็นอะไรต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ โอ้โห วันนั้นอย่างกับเขียวเลยฮะ ขอบคุณให้การสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณแฟนเพจ Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ